กัมพูชาทำผิดกติกาสากลแล้วเราไม่ฟ้องมันก็จะมีคำถามตามมาเลยว่าเรารอต่อรองอะไรหรือไม่เนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราที่ต้องอธิบายว่าทำไมเราไม่ใช้กลไกเหล่านี้
ทำไมไทยจึงจำเป็นต้องฟ้องศาลองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่สามารถทำได้จากการที่กัมพูชาโจมตีพลเรือนแล้วก็โรงพยาบาลของเราเดี๋ยวนี้เพียรสรุปให้ฟังครับ
สนับสนุนโดย Refresh Your Life น้ำดื่มสปริงเกิล
อาจารย์ปณิธานให้ความเห็นว่าไทยมีความจำเป็นที่จะต้องฟ้องกัมพูชาทุกช่องทางที่สามารถทำได้ครับเพื่อเป็นการปิดล้อมกัมพูชาบนเวทีนานาชาติเพราะจะทำให้กัมพูชาไม่สามารถใช้เวทีเหล่านี้เพื่อประโยชน์ของตนเองได้อย่างเต็มที่เนื่องจากมีข้อมูลของทางฝั่งไทยเนี่ยคอยคานอำนาจอยู่นั่นเองครับแล้วก็ยังเป็นการช่วยลดการสนับสนุนจากพันธมิตรของกัมพูชาทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมอีกด้วยครับส่วนช่องทางที่ไทยสามารถฟ้องกัมพูชาได้หลักๆจะมีทั้งหมด2ช่องทางช่องทางแรกคือการฟ้องศาลไทยเป็นช่องทางที่ทำได้ง่ายและทำได้ทันทีเราควรจะต้องทำด้วยนะครับโดยอาศัยกฎหมายภายในประเทศที่เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงกิจการภายในประเทศและภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติซึ่งมีอยู่แล้วอย่างชัดเจนครับหากมีหลักฐานที่ชี้ชัดนะครับว่าคนของกัมพูชาหรือแม้แต่เครือข่ายญาติพี่น้องของเขาเข้ามาในประเทศเพื่อลุกล้ำอธิปไตยก็สามารถดำเนินการทางกฎหมายได้ทันทีครับข้อต่อมาคือการฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC นะครับโดยศาลอาญาระหว่างประเทศจะเป็นการฟ้องไปที่ตัวของบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นอาชญากรทางสงครามครับแต่ไทยมีข้อจำกัดตรงที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแบบเต็มตัวทำให้น้ำหนักในการฟ้องเนี่ยมันไม่เท่ากับประเทศที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับและถ้าหากศาลตัดสินว่าผิดจริงการบังคับใช้กฎหมายก็ทำได้ยากครับเนื่องจากไม่มีองค์กรใดในโลกที่มีอำนาจโดยตรงในการลงโทษหรือใช้กำลังเข้าจัดการนะครับรวมถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC ก็ทำได้เพียงออกมติต่างๆแต่ไม่สามารถเข้าไปลงโทษโดยตรงได้ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวที่จะฟ้องกัมพูชามาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นการย้อนกลับไปเก็บหลักฐาน บางอย่างอาจจะทำได้ บางอย่างอาจจะทำไม่ได้ ข้อมูลบางส่วนก็อาจจะเก็บยากแล้ว อย่างเช่นการเคลื่อนย้ายจากที่ตั้งทางการทหาร แล้วก็การสู้รบที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้สมรภูมิต่างๆเปลี่ยนไป อาจจะต้องไปเก็บข้อมูลจากภาพถ่ายทางดาวเทียมของทางเรากับของประเทศต่างๆที่มีอยู่ก็ต้องใช้เวลานะครับ
สรุปก็คือแม้ว่าการฟ้องร้องมันจะมีความยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะแต่ว่าไทยเราเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องฟ้องทุกช่องทางที่สามารถทำได้นะครับเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นฮะว่าเรายึดมั่นในกฎกติกาสากลแล้วก็ไม่เพิกเฉยต่อการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ